ปุ่นเบ็ดหลังหนึ่งอยู่กลางน้ำเหมือนพี่น้องมันติถือกี่ติ มันมีสองหลังมันพาไป ได้ให้นะ ให้นี่บ่เงียบ่เหมิดเลยครับผม แต่ว่าถือกแล้วครับหลังนี่ โอ้แต่ว่าโดนแล้วพี่น้อง มันพันกอหญ้าครับผม มึง โอ้โหบักใหญ่ โอ้โหพี่น้องครับมึง จมมิดซีรีอยู่บน โฟมอ่ะ เป็นไง เลี้ยงหลังเลยสามหลังอยู่นี่ ทั้งหลุดโอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องครับมาเจอกันอีกแล้วครับคลิปใส่เบ็ดเรา หาใส่น้ำ หมายที่ <laughs> ปลาเขาของที่เลยพี่น้องครับใหม่ๆเลย มันมีสางก็หันก็ขึ้นมาครับ ปลาเก่า เบ็ดมาเพิ่มอีกได้ไหมนี่ อีก หาหลัง เกือบ40แล้วไป ไม่ได้นับดอก หาใส่ปลาเก่าพี่น้อง โอ้ขี่เดือนไหม พอไปเอามาให้ เขาไถหน้าว่าสั่น เขาไถหน้าเลยไปจับมาให้ ตาย ไปเฮ็ดมาใหม่เลย ปลาไหลมักเยี่ยแบบนี้ กี่กับว่ามัน ไม้นี่นะครับตอนเข่างามๆปลาไหลหลาย วันนี้ก็เลยลองมึงครับผม ก็เยี่ยเหลือหลายก็ที่มายาม ค่อยสิได้ ปลาไหลขึ้นมาตอนน้ำสั่งครับพี่น้อง กับปลาเก่า ปลาไม่นี่ตัวน้อย โอ้โหหมดแดง มีปลาบ่อนอยู่เสียงปลาบ่อน เบ็ดคันเมื่อยครับ ปวดหลัง ใส่เบ็ดโฟมเลยล่ะ ปลาไหลเถือกกับบ่ขาด นี่จะหลุด ก็ดิใส่ตรงไปนำทางนี่พี่น้อง ใส่ลงไปเลยนี่ นำทางไปนี่ กูจะกันล่ะครับเจ้าของนา ไม่ว่าดอก ไปขอใส่กัน อยากใส่แต่เหยื่อ ตัวเป็นๆนี่แหละ จักหน่อยก็สิใส่เบ็ดกบแล้วครับ สางนี่ปลาไหลลายพี่น้องสาง เหยื่อบ่น่าสิพ่อยามนะ เหยื่อน้อย ม่วงงามไหมครับเหยื่อ เน่า ตำนานปลาไหลเลยเด้สานี่ สาน้อยน้อย เรียบร้อยครับผม มันเข่ากับท่านใหญ่มาหาไส้เบ็ด เข่าใหญ่ก็นี่จักหน่อย ปลาก็สิ หลาย ปลาหน่อยหลาย ใส่เบ็ดเหยื่อหีเดียนมาได้นะต้องเป็นเบ็ดกบ กบหลายปีนี่ เหยื่อขี้ลายพี่น้องมันใส่บ่ได้มันเปื่อย ต้องเอาถิ่ม เน่าหมด เอาเดี๋ยวเจอกัน บ่มายามกับมะกุ ปลาบ่หลายดอกพี่น้อง แต่เราก็ลองมือครับ ลองไปเรื่อยๆล่ะครับ ลองหมายไปเรื่อยๆ ไปหลายๆหม่อง มันจังสิได้ฮู้ เจอกันมื้อเช้า อาจสิบ่มายาม
สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง เป็นแต่มีป่าวะเนาะหมายนี่ ที่อยู่ท่าเก่าอยู่ เบ็ดเท่าไหมพี่น้อง ห้อยอย่างกินเงียบุนี่ <laughs> เงียบ่เหมือนทำไอ้เหี้ย ทางนี้ที่เป็นเข่าถอน ว่าแม่ นี่ห้อยกินอยู่เต้นนี่ ทางไหนครับ ไปแล้วใส่น้าสงกรานต์
ได้บ่
ไป3 ตัว
ยันน่ะ
ครับ ไม่มีอะไร มาเถือกไม้บ่เนาะพี่น้องนี่ คือบ่คือแต่ครับ ปลาน้อยแท้ จะปลาน้อยแท้ผมว่า ลองหมายไปเรื่อยแหละครับผม เมื่อนั้นก็บ่ฮู้ดอก บ่ใส่ก็บ่ฮู้ดอกว่าปลามีบ่มี เออนั่นเงียบ่หมด โอ้ ไอ้หม่องบ่มีป่า ปุ่นเบ็ดหลังหนึ่งอยู่กลางน้ำมันพี่น้องมันได้ถือกี่ที มันมีสองหลังมันพาไป ในให้นะ ให้นี่บ่เงียบ่เหมิดเลยครับผม แต่ว่าถือกแล้วครับหลังนี่ เมืองครับผมนี่ ปลาไหลครับพี่น้อง นี่พามา ข่างกันแท้เลยพี่น้องครับนี่ สวยแจ๋ว เดี๋ยวไปรุ่นหลังพุ่นน้ำ พันยางขักตัวนี้ อ่ะหนึ่งแต้มมาแล้วครับ ปลามีแต่อยู่ไฮ่นี่แท้พี่น้อง พาไปพัน นี่ครับปลา สวย ชึบ หลังนี้ไม่มีอะไร เหยื่อกับบ่หมด สิได้ลุยน้ำเลยครับนี่พี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิมีหยังบ่ ย่างไปนำร่อง อุ้ย เลิกตัวนี้ไหม เฮ้ย หลังนั้นคือเป็นติ่งๆ ไม่ มันออกมาพัน มันออกมาพันอยู่นี่ โอ้ย อยู่บ่เนาะพี่น้อง อู้น่ะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ นี่ ปลาไหลครับ ปลาไหล เรียบร้อย อึ๊บ อึ๊บ มาดูกัน มาดู ได้ไหลอีกแล้ว แต่ปลาไหลเหรอพี่น้อง ปลาแนวอื่นคือบ่มีเนาะ ตัวงามกว่าตัวว่างหันอยู่นี่ ใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง บ่ถืกแล้ววะ บ่ดิ้นเลยหลังนั้น เหยื่อยังยังอยู่พี่น้อง เป็นไม้ไหมอีกมื้อแลง หลังนี้ว่ามันหลุดอยู่เนาะ พามาหยัง พามาบ่ถืก โอ้ หลังนี้เข่าแก่เลย เป็นจังได ถือบ่ หืม หืม โอ้หลุดครับผม โอ้เสียดายแต่พี่น้องหลุด ห้อยถือเลยครับนี่ พูดนะ ห้อยมันพันนะ มันพันยางคักเลย มันหมุน มันหมุนเบ็ด พลาด ตัวนี้พลาดครับ ลุยน้ำแล้วพี่น้อง บ่มีเข่าดอก ปลาไหลดึงเข่าข้างทาง ห่างกันแท้หมดเลย หางบ่ถือ ห้อยปลากิน หลังสุดท้ายจมครับพี่น้อง หลังสุดท้ายจมครับ บอกแล้วมันทีเด็ดเฮ้ยโอ้โหโดนบักไง โดนบักไงบ่หูว่าถือพี่น้องครับมึงบอกแล้วตัว ดงปลาไหลอยู่นี่ เนี่ย มันนิ่งหลายบ่หูว่ามันถือครับผมตัวใหญ่เลยเนี่ย พี่น้อง มึงครับ ตรงข้ามเลยครับผม แต้มที่3ถืออยู่ให้เดียวสุดท้ายเลยนี่ ถือว่าหลังนี่ แต่ว่าหลังสุดท้ายจมครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว หูแต่ว่าโดนแล้วพี่น้อง มันพันกอหญ้าครับผม มึง โอ้โหบักใหญ่ โอ้โหพี่น้องครับมึง ไปไหน เลี้ยงหลังไง บอกแล้วตัวดงปลาไหล อยู่นี่ เห็นว่าต้องโคกกัน บอกแล้วมันดงปลาไหล หลังสุดท้ายจมมิดซีรี เนี่ย ผมบอกแล้วว่าสางน้อยๆสางนี่มันที่เด็ด ปลาไหลมันหลาย เอ้ามาทั้งใจพี่น้อง มันคือดินอยู่ บัดสิหมานช่วงสุดท้ายครับผม บ่น้อยเด้อพี่น้องนี่ บ่น้อยเด้อครับผมเมืองเอารวด มันตัวนี้จีใหญ่ก็มัว เมืองครับเหลืองเออเฮ้อ ไข่ออกแล้วเลยนี่ บ่ครับนี่ ไข่ออกแล้วไข่ออกช่วงต้นฝนว่าหันนี่แหละ นี่กำลังสะสมอาหารอ้วนท้วนสมบูรณ์ แต้มที่ใดล่ะแต้มที่4ครับผม บ้า แจ๋ว บ่เป็นตาใดจังไหนใดเนาะบาด ไปพี่น้องหลังสุดท้ายครับ จมมิดซีรีอยู่บน โฟมอ่ะ เป็นได เลี้ยงหลังเลย3หลังอยู่นี่ ซึ่งหลุดอู้อู้ มันเลิกมันเลิกมันเลิก โอ้ยดึงบักย่างคักพี่น้องหลังสุดท้ายเขา โอ้ย บ่เห็นป่าบ่เห็นป่า หลุดครับผม โอ้ ดีใจรัดเหรอวะหัน หลุดครับ บ่เป็นหยัง หลุดเดียวละ ได้หมดมันกระดับแนวพอดีแหละพี่น้อง ได้หลายตัวละ เดี๋ยวเขาใหญ่ก่อนมาใส่อีกครับไม้นี่ ป่าอยู่ใต้ไห้นี่เลย เนี่ยมันอยู่นี่แหละพี่น้อง ปลาไหลมันหลาย แกนี่ มีแต่แกนี่มีแต่ไฮนี่เลยไฮเทิงๆบ่มีหยัง ซื่อๆอยู่ ว่าสิบ่ได้หลายปานนี้เด้ มื้อนี้ไหม น้ำมันบ่คือ แต่ก็ได้การอยู่ ว้าว เหมือนจะไม่หมาน แต่เขาก็กลับมาหมานเหมือนเดิมครับผม โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้โหตัวนี้มันงามครับ หลุดไปสองหลังเลยพี่น้องครับ หลุดไปสองครับผมเสียดาย ไม่มีแนวอื่นเลยมันนี่ ไอ้ไหลล้วนๆครับผม แจ๋วเยอะ มาตรฐานสี่แต้ม มันจะกินเหมือดล่ะผัดเผ็ดใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ สียังสดๆอยู่นี่ถือโดนแล้ว ตัวนี้ไม่อยู่ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้งามครับรุ่นนี้แหละพี่น้องรุ่นผัดเผ็ดแซ่บ กำลังแซ่บเลยเนื้อกำลังแซ่บเลยรุ่นนี้ อ้อมก็แซ่บ อ่ะ ช่วงนี้ก็ ใส่เบ็ดปลาไปก่อน พี่น้องที่ว่าอยากเมืองเบ็ดกบก็อีกโดนเติบด้วยครับผม2 อาทิตย์พุ่นละ2-3 อาทิตย์พุ่นละมัน ใส่บ่ทันได้หรอกมันน้อยครับปวดกบอยู่แล้วนี่ บ่กินเบ็ดดอก กบเก่ามีอยู่แต่ว่ากบน้อยมัน ตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่หลายหลายครับเต้นเต็มอยู่ ใส่เบ็ดปลาไปก่อนจักอาทิตย์2 อาทิตย์ครับ เบ็ดกบกะ จะได้ใส่กันมวนกบละปีนี้ทั้งใส่แงบ เงาเลยล่ะพี่น้อง ปีฝนดีกับเป็นจังซี่ล่ะครับบ่อึดนะอยู่นะกิน นี่ ใส่น้ำขางทางจังซี่ล่ะเบ็ดกบ น้ำแก่กันแท้จังซี่ล่ะ นี่แหละครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ยามเช้าๆทางจังหวัดมหาสารคาม ปีนี้ฝนดีเมืองเอาโลด ทุ่งนามีน้ำหมดละ ทั่วถึงกันครับแถวบ้านผม บางมองอาจสิแล้งแต่ว่าทางผม ฝนดีแห้งปีนี้ มัสนาสูบน้ำ ไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กำลังแรงใจด้วยครับผม แจ๋วหมันคือเก่า ใส่ในหวยบ่คือดอก หาใส่น้ำไห้หน้านี่แหละ